กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ะบ่ว่าสิเป็นเมืองนอกหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้ะขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเลยเด้อจ้ะ มาพบมาพ้อกันบรรยากาศยามบ่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็สิมากินข้าวกับลาบซี้นเนาะมื้อนี้เนาะ ซื้อซี้นมา100เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้หลายเติบเนาะจ้ะ ก็ได้เฮ็ดลาบเลือดก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะมีหลายลาบ ไปเฮามากินนำกันเลยจ้ะจักสิแซ่บสินัวเนาะ แม่พี่น้องซื้อซี้นมา100ก็ลาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่เนาะจ้ะลาบมีน้ำเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ มากินนำกันเด้อจ้ะลาบแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ลาบมีเลือดเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงอยากสดเนาะนี่เนาะ ลาบแล้วใหม่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้องไปมากินนำกันเด้อจ้ะบัดนี้เนาะ ก็เป็นนอนเพียเนาะพ่อแม่พี่น้องลาบบ่ได้ใส่เลือดนะจ๊ะอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องในถ้วยหนึ่งเนาะจ้ะ แตงลาบคนละอย่างเนาะใส่เลือดแน่นอนเพียแน่เนาะจ้ะมากินนำกันเด้อจ้ะบัดนี้เนาะ แซ่บๆขมๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจัดไปเนาะนี่ก็สิเป็นต้มสด ต้มสดน้ำมันเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีใส่ มีม้ามเนาะจ้ะนี่เนาะกินลาบไปน้ำก็สดไปน้ำมาเลยเนาะจ้ะมามาพ่อแม่พี่น้องหิวเลยเนาะจ้ะ นี่เนาะถ้วยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องพูดเสียงผ้าดังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะลงมือเนาะผักเมี่ยงกับพ่อแม่พี่น้อง มีใบมะกอกเนาะสแตงไปขึ้นเนาะมากินนี่เนาะจ้ะเข้ากันดีดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ใบอีเลิศเนาะจ้ะ มีบ่หลายดอกผักธรรมชาติในสวนกล้วยนี่แหละสแตงปลูกไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มักพริกย่านว่าบ่เผ็ดเนาะกัดเลยพ่อแม่พี่น้องติ๊บข้าวกันมาเด้อมาเด้อติ๊บข้าวใหญ่เนาะ เปิดผักกั้งก็ได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวเนาะ มาเด้อ ลาบเลือดน้ำเนี่ยเนาะเป็นพีปอบได้มั้ยนี่ คำแรกพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ มาลาบเลือดก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เนาะ เป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้อง เบิกขึ้นหงกับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาเด้อมาเด้อ ชื่อน้ำพันร้อยอย่างนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นนอนเพียนะจ๊ะบ่มีเลือดนะนี่นะพ่อแม่พี่น้อง เป็นสองอย่างนะจ๊ะมันเนี่ย นอนเพียพ่อแม่พี่น้อง นอนมากรอกนะจ๊ะ นอนมากรอกก็สิออก ส้มๆจังหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปนี่ก็สิเป็นต้มนะจ๊ะ มักคือกับข้าวลาบเลือดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่เผ็ดปานใดลาบเลือดเนาะ เขาจังย่านเผ็ดเนาะ กับมักพริก พริกก็จวดจ้าดขึ้นสมองเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกินก็ได้ ไปเลิศเมี่ยงของเข้ากันคักเป็นยังพ่อแม่พี่น้อง ลาบก้อยซอยแสเนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทยกินคือกันเนาะจ้ะ ลาบบ่มีเลือดเนาะ เอามาเก็บเติมมาเนาะ เย็นสบายพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวจะแม่นอากาศดีนะจ๊ะ หิวข้าว งัวเพิ่นล้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชนกันแล้วก็ล้มก็ตายเนาะ งัวเพิ่นล้มเพิ่นก็เลยเฮ็ดพูดขาย งัวโตราคา 6,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนก็เอา 10 กว่าคนไปเลยเนาะจ้ะ ละ 100 200 ก็พอกินอยู่พ่อแม่พี่น้อง มีตับมันเนาะจ้ะ นี่เนาะ ถึงก็ไล่จะชอบจนโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เสียงฟ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิดโทรศัพท์ก่อนเด้อเนาะ แซ่บแท้ เด้อจ้ะ กินข้าวเพลนำกันเด้อจ้ะ
พ่อแม่พี่น้อง
มากินลาบซี้นครั้งแรก เพิ่นบ่เคยกิน พ่อแม่พี่น้องสิกินบ่ อ่ะ นั่งดีๆ อ่ะ ลองมึงดู ลองมึงดู ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู กินมึงดู กินตัวใด คลิปแล้วนี่ 6 นาทีละ กินตัวใด อันนี้ลาบเลือด กินบ่เป็นดอกอันนี้ โอ้ คนไทยบ่เคยกินลาบเลือดพ่อแม่พี่น้อง เป็นไดอยู่ บ่แซ่บ เป็นได้ เพิ่นมาแต่เลี้ยงวัวพ่อแม่พี่น้อง กินเบิ่งดู นี่เด้ กินแต่ต้มนั่นจ้ะ พ่อแม่พี่น้องบ่เคยกินลาบเลือดเนาะ ลองเบิ่งติละโย แซ่บบ่แซ่บ
ตอนนี้
ลองเบิ่งดูตอนหนึ่ง แซ่บบ่ ฮะ แซ่บ พ่อแม่พี่น้อง นั่งกินข้าวฝนตกรินเนาะ อากาศดีๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝนตกแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ แดดก็ได้เนาะจ้ะ ฝนตกแดดพ่อแม่พี่น้อง อากาศดีๆ นะจ๊ะ ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ลาบกะเบิด ลาบเลือด ลาบก้อยซอยแส่เนาะ ต้มเนาะ บ่ยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง อิ่มคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า มักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวแตงมาเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากสาวแตงสาวบ้านป่านะจ๊ะ ผู้เข้ามากดติดตามรับชมก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวแตงสิแวะไปเยี่ยมไปชมช่องของท่านเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตกเนาะ อากาศดีเนาะ สบายดี สวัสดีจ้ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ